สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับลุงแอ๊กก็รับออเดอร์เช่นเคยครับผม อ่าวันนี้ออเดอร์ก็มีหลายอย่างครับผมแต่วันนี้ลุงแอ๊กจะนำเสนอนะครับ แจกสูตรนะครับ แจกกันไปเลยครับผม แจกสูตรการทำเนื้อแดดเดียวนะครับ สูตรที่ลุงแอ๊กทำขายอยู่นะครับ นี่ครับ อุ้ยสะออนเนื้อป่ะพี่น้องงามครับ ไปก่อนอื่นลุงแอ๊กก็จะไปหั่นเนื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหั่นเนื้อกันเลยครับผม สะออนเนื้อเลยพี่น้องเลย งามครับบางทีละ นี่ครับโอ้ย น่าจะเป็นเนื้อสันนะครับ ช่วงสัน ทำเนื้อแดดนะครับ ใช้เนื้อแบบนี้นะครับ อย่าไปใช้ลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งที่เป็นก้อนๆกลมๆอย่าไปใช้ครับทำเนื้อแดดเนื้อแดดนะครับ มันเหนียวครับผมต้องใช้เนื้อแบบนี้นะครับ มาหั่นก่อนนะครับ พี่น้องเป็นตะซ้อยจุนะครับ นะครับก็จะหั่นแบบนี้นะครับนี่ หั่นลายขวางนะครับ หั่นเนื้อ นี่ครับนี่จะหั่นแบบนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ หั่นทำเป็นลายตัดครับผม ตัดกับลายเส้นนะครับ เนื้อจะได้ไม่เหนียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับลุงเอ็กจะทำเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ บางคนก็แล่เป็นชิ้นแผ่นๆบางๆนะครับ แล้วแต่แต่ลุงเอ็กทำแบบนี้นะครับ นี่ครับทำให้ลูกค้านะครับ หั่นแบบนี้ อ่าก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวลุงเอ็กขออนุญาตหั่นเนื้อก่อนนะครับ สวยงามครับหั่นแบบนี้นะครับ หั่นประมาณนี้นะครับเนี่ย โอ้ยเนื้องามแท้ๆพี่น้องสะอ่อนดิ จะทำซอยจุแจ่วเพี้ยของผมใช่เนาะนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อ่าตอนนี้ลุงแอ๊กก็หั่นเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื้อนี่สองโลครึ่งนะครับ อ่าก่อนอื่นมาดูเครื่องปรุงกันก่อนครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเมล็ดผักชีครับผม เมล็ดผักชีปั่นนะครับ หอมมากครับเมล็ดผักชีนี่ อ่ามีกระเทียมโขลกนะครับ หรือปั่นเอาก็ได้นะครับ ผมกะเอานะครับอ่าไม่มีปัญหาครับอ่าเมล็ดผักชีกับกระเทียมนะครับ มีน้ำตาลครับผม มีซอสแม็กกี้หรือใครจะใช้ซอสฝาเขียวก็ได้นะครับ มีน้ำมันหอยครับผม มีชูรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ไปเดี๋ยวไปหมักกันเลยครับผมว่า หนึ่งกิโลเราใช้อัตราของซอสหรือเครื่องปรุงเท่าไหร่นะครับ อ่าก่อนอื่นครับผมนี่ครับเมล็ดผักชีที่เราปั่นไว้ครับผมใส่ลงไปครับ ใส่หลายกับหอมหลายครับผม กะเอาครับไม่มีปัญหาครับเมล็ดผักชีกับกระเทียมนะครับ นี่ครับกระเทียมที่เราปั่นไว้ ใส่ลงไปครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับผม น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยก็ไม่ต้องตวงครับกะเอาครับผม นี่เนื้อสองโลครึ่งนะครับแต่ลุงเอ็กซ์จะตวงให้ดูแค่ หนึ่งโลนะครับ ว่าหนึ่งโลใช้อัตราส่วนการปรุงเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วครับผมตามด้วยนะครับซีอิ๊วขาวนะครับ ตวงเลยครับผม ซีอิ๊วขาวนะครับใช้กระบวยแบบนี้นะครับ ตวงให้เต็มไปเลยนะครับ นี่ครับ ใช้สองกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโลนะครับ นี่ครับกระบวยที่สองนะครับ แล้วอีกครึ่งกระบวยประมาณนี้ครับผม สรุปแล้วซีอิ๊วขาวใช้สองกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโลครับ แต่เนื้อนี่สองโลครึ่งนะครับลุงเล็กจะอันหลังลุงเล็กจะตวงของลุงเล็กเองครับอันนี้จะตวงให้ดูก่อนว่าหนึ่งกิโลอัตราส่วนใช้เท่าไหร่ครับ ซีอิ๊วขาวสองกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโลครับ เสร็จแล้วนี่ครับ ซอสแม็กกี้หรือซอส ฝาเขียวนะครับ ซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราจะใช้อัตราส่วนหนึ่งกระบวยนะครับหนึ่งกระบวยให้เต็มนะครับ หนึ่งกระบวย ครึ่งต่อหนึ่งกิโลครับผมคือน้อยกว่าซีอิ๊วขาวหนึ่งกระบวยครับผม เข้าใจไหมครับ ตอนนี้ลุงแอ๊กก็เริ่มจะงงเหมือนกันแล้วครับ <laughs> สรุปแล้วครับผมกระบวยครึ่งนะครับกระบวยแบบนี้นะครับกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโล ซีอิ๊วขาวสองกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโล อ่าเสร็จแล้วครับผม อัตราส่วนของน้ำตาลครับผมใช้ช้อนแบบนี้นะครับ ช้อนแกงนะครับ ตักน้ำตาลขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ตวงให้เต็มๆแบบนี้เต็มช้อนเลยนะครับนี่ครับ หนึ่งช้อน สองช้อน สองช้อนครึ่งเท่าซีอิ๊วขาวนะครับ ต่อหนึ่งกิโลครับผม คือสรุปแล้วน้ำตาลนี่ใช้สองช้อนเต็มๆแบบนี้นะครับสองช้อนครึ่งต่อหนึ่งกิโลครับ อ่าสุดท้ายครับผมเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผงนัวของแซ่บของนัวนะครับลุงแอ๊กก็ทำขายลุงแอ๊กก็ใส่เล็กน้อยครับนิดหน่อยครับผม ถ้าไม่ใส่เลยนี่มันไม่อร่อยครับผมบอกตรงเลย อ่านอกจากลูกค้าคนไหนบอกว่าไม่ไม่ใส่ชูรสลุงแอ๊กก็จะไม่ใส่ให้นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม อ่าเมื่อเราหมักเสร็จแล้วนะครับผม อย่างลงตัวแล้ว อย่าลืมนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับสองกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโลไม่ว่าจะเป็นหมูแดดหรือเนื้อแดดนะครับ ส่วนซอสฝาเขียวหรือซอสแม็กกี้ใช้หนึ่งกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโลครับผม ส่วนน้ำตาลใช้ สองช้อนครึ่งนะครับสองช้อนแกงอย่างที่ลุงแอ๊กตวงให้ดูนะครับสองช้อนครึ่งต่อหนึ่งกิโลนะครับ ส่วนน้ำมันหอยแล้วก็เครื่องปรุงอย่างอื่นก็ตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับเราไม่ต้องตวงครับผม ตวงแค่ซอสนะครับแล้วก็น้ำตาลครับผมมันจะพอดีเป๊ะๆอันนี้เนื้อสองโลครึ่งนะครับลุงแอ๊กตวงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็จะมาทำการคลุกเคล้าขยำแบบนี้นะครับ ขยำไปเรื่อยๆครับผมให้เครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันนะครับ อันนี้ลุงแอ๊กทำแบบสูตรหวานเค็มนะครับ เป็นสูตรของภัตตาคารหรือร้านอาหารนะครับถ้าอย่างบ้านเราทำกินนะครับเราไม่ต้องใส่หวานก็ได้นะครับ ทำแบบซีนหลอดอ่ะพี่น้อง เนื้อซีนบ้านเฮานะครับ <laughs> หรือเนื้อเค็มนะครับ แต่นี่ลุงแอ๊กทำขายแบบนี้ลูกค้าติดใจครับผมก็ต้องทำแบบนี้นะครับ แต่บางคนเขาไม่ กินหวานไม่ใส่น้ำตาลลุงแอ๊กก็ไม่ใส่ให้ครับผมแล้วแต่ลูกค้าตามใจลูกค้าได้เลยครับผม ไม่ใส่ชูรสอย่างเงี้ยลุงแอ๊กก็ไม่ใส่ให้นะครับ นะครับคลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผม อ่าโอเคครับผมถ้าเรา คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับ ลุงแอ๊กจะหมักแค่ห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับลุงแอ๊กไม่หมักข้ามคืนนะครับ สามารถ หมักแป๊บเดียวครับผมแล้วก็ไปตากได้เลยครับสูตรลุงแอ๊กนะครับ พอตากเสร็จเที่ยงๆบ่ายๆลุงแอ๊กก็จะซีนนะครับซีนแล้วก็ ส่งลูกค้าในตัวเมืองพิษณุโลกครับผมจัดส่งฟรีนะครับ นี่ครับลุงทำมาหลายปีนะครับ ห้าหก ปีลูกค้าก็มีเยอะนะครับผม อ่าเสร็จแล้วก็จะหมักไว้แบบนี้ครับผมไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีแค่นั้นครับ ไม่ต้องหมักข้ามคืนครับผมทำสดๆใหม่ๆวันต่อวันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวหมักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย นำไปตากนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็นำมาตากกันเลยนะครับตอนนี้โหแสงแดดกำลังอ่อนๆครับพี่น้อง นี่ลุงเอกทำตั้งแต่เช้ามืดเลยครับไปตลาดตั้งแต่ตีสี่ครับผมตีสี่ครึ่งนะครับซื้อของมาทำครับผม สดๆใหม่ๆนะครับไม่มีตกค้างทำวันต่อวันทำได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันปกติลุงเอกก็จะขายยำครับผม จะรับออเดอร์ได้ก็เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับผม ทำหลายอย่างนะครับนี่ก็จะเป็นหมูแดดเดียวครับผมตากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกครับผมปลาเกลือนี่ฝีมือป้านีนะครับ นี่ครับ หมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวนี่ฝีมือลุงแอ๊กครับผม นี่ครับสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับรับออเดอร์วันหยุดนะครับ สร้างเสริมอาชีพนะครับ ขอให้ทำดีทำให้สดสะอาดนะครับแล้วก็ทำให้อร่อยนะครับลูกค้าติดใจรับรองครับเขากลับมาสั่งเราอีกแน่นอนครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวตากนะครับตากพอมันหมาดนะครับลุงเอ็กไม่ได้ตากแห้งมากนะครับลุงเอ็กทำส่งเฉพาะในพิษโลกนะไม่ได้ข้ามจังหวัดครับผม ตากพอมันหมาดแล้วเสร็จแล้วก็จะเก็บไปแพ็คใส่ถุงซีลครับผมจัดส่งลูกค้าส่งฟรีในตัวเมืองพิษณุโลกครับผม เนื้อแดดเดียวนี่ลุงเอ็กขายอยู่ที่กิโลละทำเสร็จแล้วนะครับเผื่อด้วยอะไรด้วยนะครับตากแล้วเรียบร้อยนี่ ลุงเอ็กขายอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งกิโลนะครับ ส่วนหมูแดดเดียวนี่ลุงเอ็กขายอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งกิโลครับผมหมักแล้วเผื่อแล้วนะครับ เราต้องเผื่อนะครับเวลาเราตากมันก็จะแห้งน้ำหนักก็จะลดลงครับผมมันก็จะไม่เต็มกิโลเราก็ต้องเผื่อให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับทำตามลุงเอ็กพาแซ่บได้นะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอดูตอนแห้งตอนเก็บนะครับ ก็จะไปแพ็คใส่ถุงซีลส่งลูกค้าครับผมตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมตากแล้วนะครับลุงเอ็กก็จะตากประมาณนี้นะครับเนื้อแดดเดียวนะครับ นี่ครับไม่ต้องแห้งจนโอ้โหแข็งก๊กนะครับเนี่ยลุงเอ็กจะตากแบบพอมันมาดครับผม เสร็จแล้วก็จะไปแพ็คใส่ถุงซีลส่งลูกค้านะครับ ตอนนี้กำลังเก็บครับผม เก็บง่ายครับผมตากแล้วกลับทีเดียวครับผมหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวไปซีลส่งลูกค้ากันเลยครับผม นี่ครับใส่ถุงซีลแล้วก็จะทำให้แบ๊สวยๆแล้วก็ซีลนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับผมมาซีลกันเลยครับผมเนื้อแดดเดียวนะครับนี่นะครับ ทำถุงละครึ่งโลนะครับเสร็จแล้วก็มาซีลใส่เครื่องซีลแบบนี้แหละครับ นี่ครับดูดแล้วครับผมนี่เรารัดเปี้ยครับผม สวยงามมากครับผม กด stop แล้วกดซีลอีกทีนึงซีลปากถุงนะครับ อ่าโอเครอแป๊บนึงแล้วก็เปิดครับผมเครื่องซีลแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับวางปากถุงให้ตรงนะครับแล้วก็วางง่ายๆครับผมซีล เราทำแบนๆสวยงามครับแล้วกดซีลเลย
อืม มันซีน
นี่ครับ สวยงามครับพี่น้องเนื้อแดดเดียวนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้รับออเดอร์วันหยุดครับผมทำให้อร่อยนะครับ ถ้าทำอร่อยทำดีทำสะอาดนะครับลูกค้าติดใจนะครับเขาก็กลับมาซื้อเราอีกนะครับ คลิปนี้คงหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทำตามลุงเอ็กพาแซบได้นะครับ คลิปนี้ลุงเอ็กก็จะขอลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวลุงเอ็กต้องไปซีนเสร็จแล้วก็ไปส่งลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ